สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ กับคลิปสหายฟิชชิ่งรีวิวนั่นเองวันนี้อยู่ในซีรีส์ของ Air Gear BOSS ZEUS นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปที่ 2 ของ Air Gear BOSS ZEUS นั่นเองเกี่ยวกับเรื่องของ Internal Component นะครับ วันนี้เราจะพากันไปผ่ารอกนะ ไปดูด้านในของ BOSS ZEUS กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างไปกันเลยครับวัยรุ่นมาครับวัยรุ่นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ก็คือภายในทั้งหมดนะครับแบบ 100%นะครับของเจ้ารอก Air Gear BOSS ZEUS กันนั่นเองนะอ่ะด้านซ้ายมือก่อนเลยนะครับน้าหนวดได้ถอดนะครับตัว handle แล้วก็ถอดตัว knob นะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ handle เนี่ยนะครับตัว knob เนี่ยก็จะมีลูกปืนนะครับให้ข้างละ 1 ลูกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี bush ด้วยนะครับ ตัว bush ตัวนี้นะครับขนาดเนี่ยก็สามารถเอาไปอัปเกรดเป็นลูกปืนได้เช่นกันนะครับ โดยขนาดของมันเนี่ยนะครับรูในจะอยู่ที่ 4 นะครับ diameter นอกเนี่ยจะอยู่ที่ 7 นะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ที่ 2.5 นั่นเองนะครับ4คูณ7คูณ2.5 นะครับ นั่นคือขนาดของลูกปืนที่จะอัปเกรดใส่เข้าไปในตัว knob นั่นเองนะครับ ถัดจากตัวแขนหมุนลงมานะครับ ด้านใต้ตัว handle หรือแขนหมุนเนี่ยก็จะมีแหวนรองอยู่ 1 ชิ้นนะครับ จากนั้นก็จะเป็น Star Deck นะครับ รูป 5 แฉกแบบนี้นะครับ ตัว Star Deck เนี่ยเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ เป็นทรงดาว 5 แฉกแบบนี้นะครับ ด้านล่าง Star Deck ลงมานะครับ ก็จะเป็นสปริงนะครับ แหวนสปริงนะครับ 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นคลิกเสียง Star Deck นะครับ ก็แบบที่เราเห็นกันทั่วไปเลยนะครับ สุดท้ายนะครับมีแหวนรองอีก 2 ตัวนะครับ ก่อนที่จะไปประกบกับชุดแขนหมุนนั่นเองนะครับ ถัดมาด้านบนตรงนี้นะครับ อย่างที่น้าหนวดอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะมีลูกปืนนะครับของตัว knob นะครับ แล้วก็มี bush นะครับ bush ก็ไปอัปเกรดได้นะครับ ฝาปิดนะครับ พร้อมน็อตนั่นเองนะครับ ถัดไปก็จะเป็นฝาปรับคอน spool นะครับ ตัวนี้ไม่มีเสียงนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีการกัดลายนะครับ ลักษณะการทำลายแบบนี้ไม่แน่ใจว่าเขาใช้ยิงเลเซอร์หรือเปล่านะครับ เป็นรูปหัวกะโหลกนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเซาะร่องให้เราสามารถหมุนได้ง่ายนะครับสำหรับตัวฝาปรับคอน spool นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นลูกปืนกันกลับนะครับ ตัวนี้ให้พิเศษมานะครับ เหมือนรุ่นพี่ Air Gear Spiral เลยนะครับ ตัวนี้มี 10 เม็ดนะครับ เป็นลูกปืนกันกลับนะครับ มาพร้อม bush นะครับ bush ที่สวมเข้าไปในตัวแกนแขนหมุนนั่นเอง สวมเข้าไปในลูกปืนกันกลับนี่แหละนะครับ ต่อไปก็จะเป็น main เฟืองนะครับ หรือเฟือง pinion นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นงานทองเหลืองนะครับ มาพร้อมกับชุดยกนะครับ งานพลาสติกนะ ที่มีตัว เกือกม้านะครับแหวนเกือกม้ารองบริเวณนี้ด้วยนะครับเพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับเพื่อทนต่อการสึกหรอด้วยนั่นเองนะอันนี้คือเมนเฟืองนะครับหรือว่าเฟืองพีเนียนพร้อมชุดยกครับต่อไปนะครับก็จะเป็นแป้นกดเบรกนะครับตัวนี้จะอยู่ในชุดเฟืองขับนั่นเองนะครับอันนี้คือด้านบนสุดนะครับในชุดจานเฟืองขับนะครับแล้วก็ไล่ถัดไปนะครับก็จะเป็นผ้าเบรกนะครับมีแหวนต่างๆนะครับพร้อมผ้าเบรกตัวนี้ให้ผ้าเบรกแบบประเก็นมานะครับเป็นผ้าเบรกแบบเปียกนะครับลักษณะแบบนี้นะก็มีแผ่นกรีดเสียงนะครับชุดคลิกเสียงนั่นเองนะครับชุดคลิกเสียงปลาลากนะครับจะคล้ายๆรุ่นพี่เลยนะครับคล้ายๆกับเจ้า Air Gear Spiral นะครับแต่ว่าตัวกรีดเสียงเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับของ Air Gear Spiral เนี่ยเขาจะฝังลงไปใน ตัวแกนนะครับแกนของแขนหมุนนะครับหรือตัวเสานั่นนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นชุดคลิกเสียงในลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าน่าจะดูแลรักษาได้ง่ายดีนะครับแล้วก็นะครับผ้าเบรกนะครับในชุดนี้นะครับจะมีอยู่3แผ่นนะครับโดยเป็นผ้าเบรกลักษณะคล้ายๆปะเก็นนี่แหละนะครับทั้ง3ชิ้นเลยนะครับกับกำลังเบรก9กิโลกรัมนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวจานเฟืองนะครับหรือว่าเฟืองขับนั่นเองนะครับเป็นงานทองเหลืองนะครับก็ดูไปเนี่ยองค์ประกอบภายในเนี่ยนะครับน้าหนวดว่าน่าจะคล้ายๆกับ Air Gear Spiral เลยนะครับยกเว้นพวกเฟืองต่างๆนะครับอย่างของ Air Gear Spiral เนี่ยจะเป็นเฟืองอลูมิเนียมนะครับส่วนตัวนี้นะครับ BOSS ZEUS จะเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับหน้าตาลักษณะแบบนี้เลยนะครับดูดีมีมาตรฐานครับบริเวณใต้เฟืองนะครับก็จะมีเฟืองนกกระจอกนะครับเอาไปเตะกับตัว แป้นกด free spool นั่นเองนะครับเตะกับขาแป้นกด free spool นะครับและด้านเหนือเฟืองตัวนี้นะครับก็จะมีผ้าเบรกอีก1ชิ้นนะครับตัวผ้าเบรกตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนผ้าเบรกกราไฟหรือเปล่านั้นหนวดไม่มั่นใจด้วยตัววัสดุนะครับแต่ว่ามีอีก1ชิ้นนั่นแหละนะครับอยู่ใต้ตัวเฟืองขับนั่นเองนะครับก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับถัดไปนะก็จะเป็นตัวเสานะครับเสาแกนหมุนนะครับตัวนี้จะเป็นงานทองเหลืองนะครับนี่นะแข็งแรงแน่นอนนะใครหลายคนถามว่าเอาไปลุยงานชะโดได้ไหมไม่ต้องห่วงหรอกครับนะไอดอลอย่างนะโอ๊ต USA เอาไปจัดมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใต้เสานะครับก็จะมีลูกปืนอีก1ลูกนั่นเองนี่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับล็อกไว้ด้วยแหวนเกือกม้าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเฟืองขับนะครับเฟืองขับที่จะไปขับกับเฟืองของตัวหนอนอีกทีหนึ่งนั่นเองซึ่งเป็นพลาสติกนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับงานดีนะครับองค์ประกอบใช้ได้เลยนะครับแข็งแรงแน่นอนครับเสาทองเหลืองนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับเป็นกระจังหน้านะครับก็ลักษณะต้องใช้ตัวน็อตนะครับมีน็อตตัวเล็กๆ2ตัวนะครับในการถอดนะครับก็ทำสีออกมาได้ดีนะครับสีของ BOSS ZEUS เนี่ยเป็นสี ออกม่วงประกายนะมันจะไม่ใช่ไทเทนะมันจะเป็นสีม่วงประกายนะครับเหมือนมี glitter เงาๆด้วยนั่นแหละนะครับก็เลยนำสีของตัวกระจังหน้ามาโชว์กันด้วยนะครับนี่เป็นกระจังหน้าของ BOSS ZEUS ชุดนี้นะครับเป็นชุดเฟืองตัวหนอนนะครับซึ่งเป็นงานสแตนเลสนะครับแล้วก็เฟืองขับเฟืองตัวหนอนเนี่ยก็เป็นงานพลาสติกนะครับถูกล็อกด้วยแหวนเกือกม้านะครับปกติเราจะเห็นเป็นแบบสลักใช่ไหมแล้วก็สามารถอัปเกรดนะครับได้แบริ่ง1ตัวนะครับก็เป็นขนาดรูใน4นะครับแล้วก็ diameter นอก7นะครับแล้วก็ความหนา 2.5 นั่นเองนะครับใครที่ชอบอัปเกรดก็อัปเกรดลูกปืนได้1ตัวนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวครอบเฟืองตัวหนอนนะครับตัวนี้เป็นงานพลาสติกทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลายไกด์นะครับลายไกด์ตัวนี้นะครับเป็นทรงรีนะครับนี่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็นะที่เราเคยเห็นทั่วๆไปนะครับในรุ่นพี่อย่าง Air Gear Spiral ก็น่าจะใช้ตัวเดียวกันนี่แหละนะครับตัวนี้เป็นลายไกด์นะแล้วก็ชุดเฟืองตัวหนอนนะครับที่เป็นงานสแตนเลสครับผมมาดูที่ตัวเขาควายกันบ้างนะครับเขาควายตัวนี้เป็นงานโลหะนะครับแล้วก็รายละเอียดนะก็เรียบร้อยดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเขาควายที่เป็นโลหะนะครับส่วนตัวฝาปิดเขาควายนะครับให้มาเป็นงานพลาสติกนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีตัวชิมที่เป็นลักษณะงานทองเหลืองหรือทองแดงนี่แหละอีก1ชิ้นนั่นเองนะครับนี่ลักษณะขององค์ประกอบของเขาควายนะครับถัดไปเป็นฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับนี่ลักษณะของฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับก็อย่างที่บอกนะเป็นสีประกายม่วงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในลักษณะของการปรับหน่วงแม่เหล็กเนี่ยมี10ระดับนะครับแต่ว่าสามารถปรับละเอียดได้ถึง23ระดับเลย23คลิกว่าอย่างนั้นแหละนะครับมาพร้อมเม็ดแม่เหล็กนะครับ6เม็ดนะครับเรียงขั้วเหนือขั้วใต้ขั้วเหนือขั้วใต้สลับกันมาเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับลูกปืนนั้นหนวดได้ถอดออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวนั้นหนวดจะวัดขนาดลูกปืนให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครอยากจะนำไปอัปเกรดลูกปืนนะครับเป็นลูกปืนซิ่งก็ได้นะครับนี่คือฝาปรับหน่วงแม่เหล็กของ BOSS ZEUS ครับต่อไปเป็นด้านฝาห้องเกียร์นะครับนี่นะก็เก็บงานเก็บสีมาได้สวยงามนะครับด้านฝาห้องเกียร์เนี่ยก็จะมีบริเวณฝาปรับคอนสปูลนะครับที่ใส่ลูกปืนเข้าไปอีก1เม็ดนั่นเองนะครับสามารถถอดได้หลังจากที่เราถอดฝาปรับคอนสปูลออกนะครับเพราะว่ารอกบางรุ่นเนี่ยไม่สามารถถอดจากภายนอกได้ต้องถอดลูกปืนจากภายในนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับถอดลูกปืนจากภายนอกได้เลยนะครับการเก็บงานนะครับนี่ตัวนี้เป็นงานพลาสติก ABS นะครับก็แข็งแรงนะครับแล้วก็เก็บงานมาได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือฝาด้านห้องเกียร์นะครับของ BOSS ZEUS ต่อกันที่ชุดเฟรมกลางนะครับแล้วก็ด้านห้องเกียร์นะครับสำรวจภายนอกกันก่อนนะครับก็เก็บงานนะครับได้เรียบร้อยดีนะครับสังเกตนะครับใครที่ติดตามรีวิวจากน้าหนวดมานะครับตัวนี้เหมือนรุ่นพี่ Air Gear Spiral เลยนะครับโครงสร้างนะครับตัวกด free spool ต่างๆเนี่ยนะครับกลไกต่างๆก็จะให้มาเป็นโลหะนะครับ น่าจะใช่ body เดียวกันเลยแหละนะครับถ้าน้าหนวดคาดการไม่ผิดนะครับและที่เห็นมันเยิ้มๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับทางค่ายเนี่ยเขาก็ลงจระบีระบบมาให้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อความลื่นไหลของกลไกต่างๆนะครับการเก็บงานนะครับเรียบร้อยดีสำหรับเฟรมกลางนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแล้วก็งานนะเนื้องานดีนะครับอย่าง Air Gear Spiral อย่างที่น้าหนวดได้ไปทดสอบมานั้นก็คือถือว่างานคุณภาพอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับสปริงปีกกานะครับที่มีการติดตั้งแบบพิเศษจากภายนอกนะครับสามารถถอดจากด้านนอกได้เลยโดยที่ไม่ต้องถอดชุดด้านในออกนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ถอดตามลำดับได้เลยนะครับอ่ะนี่คือชุดเฟรมกลางของ BOSS ZEUS ครับชิ้นส่วนต่อไปนะครับเป็น spool นะครับซึ่งเป็น NK Spool นะครับประจำค่าย BPO เลยนะครับเรื่องของ Line Capacity นั้นหนดก็แจ้งไปแล้วนะในคลิป Unbox นั่นเองนะครับแล้วก็มีการถอดลูกปืนออกไปแล้ววัดขนาดเรียบร้อยเดี๋ยวนั้นหนวดจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะครับเพื่อที่หลายๆคนจะได้นำไปอัปเกรดให้ซิ่งๆกันนะครับ NK Spool นะครับก็มีการพัฒนามาจากทางค่าย BPO นั่นแหละนะครับแต่ว่าเอาตรงๆนะน้าหนวดก็ยังเดาไม่ออกนะครับใช่นิกหรือเปล่าหรืออะไรหรือน้าหนวดก็ไม่มั่นใจนะว่า NK เนี่ยแปลมาจากอะไรนะครับแต่ว่านะขอติดไว้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็นรอกตัวต่อไปของทาง BPO เนี่ยถ้ามี NK Spool อีกเนี่ยน้าหนวดจะหาคำตอบมาให้ได้นะครับว่าแปลมาจากอะไรนะครับนี่ก็คือ spool นะครับของ BOSS ZEUS ครับตรงนี้เป็นชุดน็อตนะครับที่ใช้ในการประกบด้านฝาห้องเกียร์กับเฟรมกลางนะครับซึ่งจะมีขนาดแตกต่างกันนะครับด้านฝาห้องเกียร์นะครับด้านนอกของฝาห้องเกียร์เนี่ยนะครับจะใช้น็อต2ตัวที่ตัวสั้นกว่านะครับส่วนตัวยาวเนี่ยจะต้องขันเข้ามานะครับจากตัวเฟรมกลางเพื่อยึดกับฝาห้องเกียร์นั่นเองนะครับก็แยกด้วยนะครับเดี๋ยวจะงงนะครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับอันนี้น้าหนวดก็เอามาแยกให้ชมกันนะครับสำหรับลูกปืนนะครับที่หลายๆคนน่าจะอยากทราบกันนะครับว่าของบอสเนี่ยนะครับ BOSS ZEUS เนี่ยนะถ้าจะต้องไปอัปเกรดลูกปืนเนี่ย2เม็ดสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับมีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับด้านซ้ายมือของน้าหนวดนะครับตัวนี้เป็นด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับมีขนาด3x10x4 นะครับซึ่งเป็นลูกปืน NMB อยู่แล้วนะแต่ถ้าใครอยากไปแต่งซิ่งก็จัดไปนะครับ 3x10x4 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับที่แกน spool เนี่ยนะครับเป็นขนาด 5x11x4 นั่นเองนะครับฉะนั้น2ตัวนี้นะครับสามารถนำไปอัปเกรดแต่งซิ่งกันได้นะครับเผื่อมีใครหลายคนต้องการคำตอบอยู่แน่นอนครับนี่คือลูกปืนนะครับหัวใจสำคัญของตัวรอกนั่นเองนะครับมาถึงขั้นตอนการเช็คสเปคและก็จำนวนของลูกปืนแล้วนะครับว่าเป็นไปตามสเปคที่บอกไหมนะครับเพราะว่าของตามสเปคข้างกล่องเนี่ยแจ้งไว้ว่าเป็น7ลูกปืนนะครับเช็คจริงนะครับมันคือ6บวก1ก็คือ7นั่นแหละนะครับมีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับที่ knob นะครับแขนหมุนนะครับอย่างละ1นะครับที่ฝาปรับคอน spool ก็1นะครับแกน spool ก็1นะครับแล้วก็มีที่ด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กก็1นะครับแล้วก็ที่ด้านใต้เสาก็1นะครับนั่นก็เป็น6เม็ดนะครับบวกอีก1นะครับก็เป็นที่ ตัวลูกปืนกันกลับนั่นเอง นั่นก็คือ6+1นะครับ แต่สเปคข้างกล่องเนี่ยอาจจะเขียนจำนวนเต็มไว้ก็คือ 7 นั่นเองนะครับ แต่เราก็พอทราบสเปคกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นเลขตัวเดียวนั่นก็คือสเปคเต็มนับลูกปืนทั้งหมดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น6+1 นั่นก็คือลูกปืนปกติเนี่ยนะครับ ลูกปืน 2 ทางเนี่ยนะครับจำนวน 6 ลูกนะครับ แล้วก็เป็นลูกปืนทางเดียว หรือที่เราเรียกกันว่าลูกปืนกันกลับเนี่ยอีก 1 นั่นเองนะครับ ถือว่าสเปคมาครบถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับแบบ 100% นะครับที่น้าหนวดรื้อออกมาให้ชมกันนะครับสำหรับเจ้า BOSS ZEUS นะครับตามคำขอเลยนะครับที่ FC ขอมานะครับอยากเห็นรีวิว BOSS ZEUS กันนะครับน้าหนวดนำมาให้ชมกันแล้วนะครับสเปคครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปืนนะครับแล้วก็รายละเอียดภายในนะองค์ประกอบสำคัญสำคัญนะครับบอกตรงๆนะครับตรงนี้เนี่ยคล้ายๆรุ่นพี่เลยนะครับองค์ประกอบอื่นๆเนี่ยยกเว้นตัวเฟืองเนี่ยนะครับเพราะว่าจะแตกต่างกับตัว Air Gear Spiral นะครับตัวเฟือง Spiral เนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมและก็เสาเป็นอลูมิเนียมนะครับแต่เจ้า BOSS ZEUS ตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงแข็งแรงแน่นอนนะครับพวก body อะไรพวกนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับ Air Gear Spiral เลยนะครับ spool เนี่ยไม่มั่นใจว่าใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับต้องไปเช็คอีกทีเรื่องของความยาวแกน spool ต่างๆนะครับตัวนี้มีทดสอบแล้วนะครับโดยไอดอลของใครหลายๆคนอย่างนาโอ๊ต USA นั่นเองนะครับงัดกันไปมาแล้วไม่มีปัญหานะครับอ่ะโอเคนั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับ 100% ของ BOSS ZEUS ครับวันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับข้อมูลด้านไหนที่น้าหนวดได้ถ่ายทอดผิดพลาดไปเนี่ยต้องขออภัยไว้ด้วยละกันนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่น้าหนวดนำมาถ่ายทอดให้ชมกันสำหรับภายในนะครับของเจ้า BOSS ZEUS นั่นเองเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะในการเลือกซื้ออุปกรณ์ตกปลาสักหนึ่งตัวนั่นเองสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้เดี๋ยวรอชมคลิปสุดท้ายนะครับคลิปภาคสนามนะครับรีวิวการทดสอบการใช้งานภาคสนามของ BOSS ZEUS นี่แหละนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานสายฟิชชิ่งทุกคนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ๊น